สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องWOOT NATTAWOOTด้วยนะครับผมวันนี้พามาชมโมเดลนะครับ นี่ครับมีทั้งหมดกี่คันเลยนี่ครับมีตามนี้นะโมเดลที่ทำตอนนี้ มาดูโมเดลไม้ก่อนเนื้อกัน อันนี้ก็ออกคลิปบ่อยแล้วนะครับผม ก็ไม่ได้ทำไมเพิ่มเลยนะครับโมเดลไม้เนี่ย อันนี้เป็นโมเดลพาร์ทบูดครับที่ทำครั้งแรกแต่อันนี้พักโปรเจกต์ครับ รออะไรอยู่นี่เปิดข้างมาข้างในมีเครื่องเสียงครับผม เอาเทหมด อันนั้นมีเพานะครับผม อะไรก็อยู่นี่ กันชนหน้า อันนี้พักโปรเจกต์อยู่นะครับ พักอยู่ยังไม่ได้ทำต่อ อันนี้ทำล่าสุดนะครับเป็นรถไถ อีกคันหนึ่ง ทำเป็นชุดใบดันนะครับชุดใบดันตรงรุ่น แน่นอยู่ครับ เพิ่งทำใหม่ยังแน่นอยู่ ไม่ได้ทำเลยนะครับทำชุดใบดัน เผื่อมีคนสนใจนะครับชุดใบดันนี้ รับทำอยู่นะชุดใบดันคำแบบรุ่นนี้รุ่นเดียวนะตอนนี้ เพราะมีรถแบบแค่คันเดียวรุ่นเดียว ชุดใบดันเฉพาะชุดใบดันนะครับผม250ไม่รวมมดนะแค่ชุดใบดันเลย อันนี้เป็นคันเก่านะอันนี้แต่งไว้อันนี้เป็นพลาสติกนะอันนี้เป็นพลาสบูดอันนี้เป็นพลาสติก อันนี้ก็เป็นบังคับ ซึ่งทำกระบะเสร็จแล้วเต็ม แล้วก็ยืดทัสซีนะ แต่ไม่ทำหัวเก๋ง อันนี้ถ้าทำเสร็จน่าจะปล่อยนะ แต่ราคาผมยังไม่รู้เหมือนกัน ถ้ารถไถ อย่างนี้รวมมดด้วยรวมใบดันด้วย ก็จะอีกราคาหนึ่งครับผม แต่ชุดใบดันนี่ ประมาณ250สนใจทักไปที่เพจได้นะครับผม อันนี้ ยังไม่ทำไม่เสร็จยังไม่รู้ เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง ส่วนโมเดลไม้นะครับผมใครที่สนใจรับทำนะครับผม แบบนี้เลย ราคาอยู่ที่การแต่งครับผม ถูกสุดนี่เริ่มต้นประมาณ 2,000 นะครับ10 ล้อถูกสุดนี่ 2,000 ต้องคุยรายละเอียดกันนะครับผม หน้าเดิมก็มีนะแบบไม่แปลงหน้า กันชนอยู่ข้างล่าง ถ้าสเต็ปนี้จะจบอยู่ประมาณ กี่บาทวะ <laughs> ลืมว่าตั้งไว้เท่าไหร่ตอนนั้น ถ้าแต่งเต็มจะจบประมาณ 5,000 ครับ แม่ลูก 10 ล้อ 12 ล้อว่ากันได้นะครับ ถ้าใครสนใจจริงโมเดลไม้ สั่งได้ ทักไปที่เพจก็ได้ครับ อันนี้ยังไม่จบ ยังไม่รู้ ยังไม่ได้ทำด้วย10 ล้อนี้ก็ออปชั่นก็ตามคลิปเก่าๆนะครับผม มีประตูเปิดได้ หัวเก๋งยกใกล้ล้อยกได้ ช่วงล่างเป็นแบบโบกี้แบบจริงๆนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับในคลิปนี้ก็พามาชมเท่านี้นะ ก็ถ้ากล้องสั่นก็ขออภัยนะ มือไม่นิ่ง <laughs> ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ